ONE ลุมพินี 24 นักชกไม่ตกตาชั่งพร้อมโชว์ฝีมือเต็มกำลังในศึก ONE ลุมพินี 44 ศึก ONE ลุมพินี 44 รายการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ที่จ่ายค่าตัวนักกีฬาสูงที่สุดในประเทศพร้อมมอบความมันในช่วงเดือนส่งท้ายปีให้กับแฟนกีฬาการต่อสู้อย่างต่อเนื่องรับชมพร้อมกันในกว่า 190 ประเทศทั่วโลกผ่านทางการถ่ายทอดสดจากเวทีลุมพินี รามอินทราในวันศุกร์ที่ 8 ธันวาคมนี้ โดยบรรดานักสู้ต่างเตรียมตัวมาดีผ่านการชั่งน้ำหนักและวัดระดับน้ำในร่างกายตามระเบียบพร้อมบู๊เดือดกันในค่ำคืนนี้ นำทัพด้วยคู่เอกยอด IQ อภิมลศรีมวยไซใจสู้วัย 21 ปีจากบุรีรัมย์กลับมาปั้นฟอร์มใหม่ปะทะฝีมือกับอิลยาสมูซาเอฟมวยหมัดดุดันวัย 22 ปีจากรัสเซียที่หวังสานต่อฟอร์มแรงเก็บชัยต่อเนื่องโดยเตรียมเจอกันในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอ อวตาร vs ไคเฟง ส่วนคู่เอกภาคอินเตอร์อวตาร PK แสนชัยมวยศอกอันตรายวัย 30 ปีจากสระบุรีช่วงหลังผลงานแรงเก็บชัยชนะได้ใน2ไฟต์หลังสุดกลับมารับมือหน้าใหม่จากแดนมังกร หวังไคเฟง จอมหมัดวัย 21 ปีที่หวังใช้ความสดปราบซ่ากำปั้นคนดังชาวไทยคาถิ่นโดยพร้อมบู๊กันในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอ สำหรับนักกีฬาที่จะขึ้นชกในศึก ONE ลุมพินีทุกคนจะต้องผ่านการวัดระดับน้ำชั่งน้ำหนักและตรวจสุขภาพตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดโดยคำนึงถึงเรื่องสุขภาพและความปลอดภัยของนักกีฬาเป็นอันดับหนึ่งหากมีการชั่งน้ำหนักและวัดระดับน้ำไม่ผ่านจะมีการเจรจาตกลงกันเรื่องชดเชยค่าน้ำหนักเพื่อให้การแข่งขันดำเนินต่อไปได้ อย่างไรก็ตามนักกีฬาทั้งหมด 24 คนของศึก ONE ลุมพินี 44 ผ่านเกณฑ์การชั่งน้ำหนักและวัดระดับน้ำในร่างกายเป็นที่เรียบร้อยและจะสู้กันในพิกัดน้ำหนักตามที่ตกลงไว้ตามด้านล่าง โปรแกรมการแข่งขันทุกคู่ศึก ONE ลุมพินี 44 คู่เอกยอด IQ อภิมลศรีชั่งได้ 143.6 ปอ vs อิลยาสมูซาเอฟชั่งได้ 144.4 ปอมวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135 145 ปอ คู่รองฤทธิเดชสสมหมายชั่งได้ 131.8 ปอ vs ป้อมเพชร PK แสนชัยชั่งได้ 131.8 ปอมวยไทยแคทเวท 132 ปอ ไม้สางคำสอยิ่งเจริญการชั่งได้ 118.8 ปอ vs ฉลามดำนายกเอท่าสาลาชั่งได้ 118.6 ปอมวยไทยแคทเวท 119 ปอ ปีใหม่ปอกอบเกื้อชั่งได้ 144.6 ปอ vs ธนูเงิน FA Group ชั่งได้ 144.8 ปอมวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135 145 ปอ การชัยจิตเมืองนนท์ชั่งได้ 123.4 ปอ vs บินลาดินแสงมรกตชั่งได้ 123.8 ปอมวยไทยแคทเวท 124 ปอ สั่งปราบลูกพิชิตชั่งได้ 111.4 ปอ vs เพชรเมืองไทย TBM ยิมชั่งได้ 112.0 ปอ มวยไทยแคทเวท 112 ปอ อวตาร PK แสนชัยชั่งได้ 144.8 ปอ vs หวังไคเฟงชั่งได้ 142.2 ปอ มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135 145 ปอ เลนนีบลาซีชั่งได้ 144.6 ปอ vs เฟอร์ซานซิเคกชั่งได้ 144.8 ปอ มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135 145 ปอ ยูลีอันเวสชั่งได้ 124.8 ปอ vs เชลินาชิริโนชั่งได้ 125.0 ปอ มวยไทยรุ่นสตรอเวท 115 125 ปอ ฟริตบีอักตันชั่งได้ 134.4 ปอ vs บาบาอาลีชั่งได้ 134.0 ปอ การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นฟลายเวท 125 135 ปอ คาโลบูมินาอังชั่งได้ 144.2 ปอ vs อิลยัตเดอซุนชั่งได้ 143.8 ปอ การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นแบนตัมเวท 135 145 ปอ ลีอันโดรโกเมสชั่งได้ 134.4 ปอ vs มิลาดฮอสเซนีชั่งได้ 134.8 ปอ การต่อสู้แบบผสมผสานรุ่นฟลายเวท 125 135 ปอ แฟนๆ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดศึกวันลุมพินี 44 ในวันศุกร์ที่ 8 ธันวาคม 66 เริ่มเวลา 19:30 น.ผ่านทาง Facebook ONE Championship Thailand YouTube ONE Championship และทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทย เริ่ม 20:30 น.รวมทั้งจองบัตรเข้าชมในสนามทาง thaiticketmajor.com